สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นอยู่ในโหมด Mummy Hero นะครับ แล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นบอมรัวตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่มันเปิดได้จากด่านรูแลนนะครับผม เห็นว่าปืนนี้มันกวนตีนดีนะครับผม แล้วคือในเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะไอ้ปืนเนี่ยมันยิงแรงมากนะครับผม ก็เดี๋ยวลองเอามาเล่นดูนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอ้า แตก ไม่รู้ว่ามันมีแบบ8ดาวด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบอมตัวนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับในโหมดมัมมี่ก็จะได้เล่นก็วันนี้นี่แหละ เออตาย แม่งเจอกับดักวางระเบิดคือวางไว้หลาย หลายอันมากนะครับ เนี่ยมีคนยิงปืนมาแล้ว ใช้บอมเลยวะ น่าจะบอม8ดาวหรอมั้งเดี๋ยวนึงนะผมก็เต้นก่อนเอ้ยตรงมุมนู้นมีคนด้วย แต่ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว มัมมี่ไปไหนหมดฮัลโหลมาฟัก มาแล้วมาแล้วกับดักวางระเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวมันจะมีทางให้ผมไปได้ไหมเนี่ย กับดักวางระเบิดอีกแล้วผมไม่อยากเหยียบตอนนี้ เดี๋ยวตาย เอาหน่อยเว้ยแตกไปดิ ไปไปเพื่อนช่วยกันช่วยกันเฮ้ยอย่าอู้เว้ย เฮ้ยโอ้โหมันยิงดันผมว่ะ ผมใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ เฮือตาย โอ้โหเจอปืน8ดาวตัวนี้เข้าไปนะครับแรงนะปืนเนี่ยยิงมัมมี่อ่ะผมเคยทำคลิปเอาปืนนี้ไปยิงแล้วนะครับลองหาดูในช่องดูนะครับ มันต้องเล่นมัมมี่ตัวปาระเบิดเว้ยแต่ผมเล่นไม่ได้ไงนะครับผมเป็นมัมมี่ฮีโร่ แต่เหมือนเพื่อนจะปาระเบิดไปแล้วเหมือนได้ยินเสียงอยู่โอเคเพื่อนฝากด้วยเว้ย ไปไปพร้อมลุยพร้อมลุยเว้ย พร้อมลุย ไม่แตกโอเคตรงนี้เอ้าไอ้เหี้ยตายกลางอากาศเหี้ยเข้ ปืนแรงเกินไปเปล่า นะครับผมไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้มัมมี่กับคนก็ครึ่งๆแล้ว แต่ผมไม่ชอบเล่นเลยอ่ะผมไม่ชอบเล่นมัมมี่ฮีโร่เลยผม อยากเป็นมัมมี่มากกว่า โดนไม่ดี มากูมาแล้ว ตบมันตบมันไปขึ้นไม่ได้เหรอโอ้สงสัยมุมนี้มันขึ้นไม่ได้จริง มาข้างบนมีเอ้า ตายเลยเกิดกี่วิเนี่ย6วิ รอไปนะครับมันไม่มีหรอก12วิผมคิดเองแม่งมีแค่0วิ3วิกับอะไรนะกับ6วินะครับโอ้เกิดไกลซะด้วยมันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยเอ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ไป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 มันโดนแน่มันอยู่คนเดียวใช่ไหมได้ มาโอ้นี่โอ้โหแม่งรอดไปได้ไงโอ้ดูดิบอมแม่งอย่างแรง เดี๋ยวผมขอเช็คตัวมันก่อนนะว่าไอ้บอมตัวนี้มี8ดาวหรือเปล่าเช็คได้ปะเอ้ยเช็คได้อยู่เอาเช็คไม่ได้นี่ว่า อยู่คนละเซิร์ฟกันอดแล้วอดแล้ว มาครับมาครับมึง แตกแตกไหมไม่แตก ต้องขึ้นใหม่ต้องขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ เอ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ เอ้าตายเลย เฮีย แม่งแปลงร่างเป็นมนุษย์ฮีโร่ โอ้โหผมตบได้แค่2ตัวเองมั้ง2ตัวจริงด้วยนะครับ มัมมี่ฮีโร่ผม ไม่ไหวว่ะผมเล่นไม่ค่อยเป็นเล่นตัวอื่นยังจะดีกว่าคราวนี้ต้องได้ยิงนะครับไป ถ้าไม่ได้ยิงก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับปืนนี้ก็มีกระสุนให้ 20/43 นะครับไม่ได้ใส่กันโซเพิ่มกระสุนบาซูก้าไปแล้วถ้าใส่มาก็น่าจะเพิ่มมาถึงหนึ่งนะครับเอ้าเพื่อนแล้วมึงจะบังทำไมเนี่ย ไปเลยเว้ยมันยิงออกมาเป็นระเบิดไปเนี่ย แม่งเลยนึกว่ายิงออกมาเป็นระเบิด มาไม่เป็นไรนะครับ เอาแตกแตกกันหมดเลยเอาไอ้เหี้ยเพื่อนด้วยกันเองนี่หว่าผมนึกว่ามัมมี่ แม่งใส่ชุดเซ็ตมัมมี่ เอาแล้วผมเอาปืนบอมยิงซะเปลืองกระสุนเลย มามัมมี่สักตัวหนึ่งขอมา test หน่อยได้ไหม ยิงแม่งงี้เลย โอ้ยแรงจริงแรงจริงแตกโอ้โหแรงนะเนี่ย เดี๋ยวเรามัมมี่มาเยอะก่อนทุกคน มันปามาได้ปะวะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคเอ้าเลยตกเลยกู ชิบหายแล้วผมจะตายปะวะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ผมแตกแน่เลยทุกคน ไม่ต้องห่วงครับผม เฮ้ยชิบหายแล้วไม่ได้แล้วลูกหมดลูกหมดทุกคน ผมต้องไปเติมกระสุนก่อน นี่เอ้ยยิงมาเป็นระเบิดด้วยเหรอ fuck man เฮ้ยล่องหนมา ถอยก่อนถอยก่อนมาดิขึ้นมา ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ แตกแน่มึงรอบนี้แตกไปเอามีเพื่อนช่วย thank you ตกใจหมดตอนแรกนึกว่ามัมมี่มา มาครับผมมันครับบอกเลยบอมนี้แรงชิบเป๋ง เอ้ยมนุษย์ไม่ใช่ดิมัมมี่ฮีโร่ยืนไฟว่ะ ไปก่อนไปก่อนนะครับ ชะล่าใจไม่ได้ แต่เพื่อนดูฝั่งนู้นไหมเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ ไปครับ บอกเลยว่าคนชนะแน่นอนนะครับมัมมี่ไม่สู้เว้ย มาดี มาครับมาครับ แงบ มันไปเล่นกันตรงนู้นหมดเลยผมอยากลงมายิงกันเนี่ย ไหนๆไอ้มัมมี่ฮีโร่มันก็ยืนฟรีแล้ว ไม่รู้ว่ะ โล ไม่มีมาอย่างนี้บ้างเลยเหรอ เดี๋ยวผมอยากวิ่งไปยิงมากเลยตอนนี้ ขอหน่อยแล้วกัน ไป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 เอาติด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 เอ้ยติดอะไร งงเลยสักพัก ยิงแม่งนี้เลย ไม่รู้โดนหรือเปล่าเอาโดนอยู่นะครับแตกไปดิ เอ้ยโคตรแรงอ่ะเซิร์ฟจีนอ่ะแตกไปดิเฮ้ยเฮ้ยวู้วู้ ชิบหายชิบหายชิบหาย ไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยเอ้า ตายเลยกู แล้วผมทำไมผมเปลี่ยนตัวไม่ได้วะ ตบเอาตบไม่ได้ โอ้ไม่น่าวิ่งไปตายเลยเอ้ยแต่ยิงคุ้มอยู่นะครับเฮ้ยมันยิงแรงจริงนะยิงมัมมี่ตายได้เลยเนี่ย ป่ะเพื่อนหลอยหน่อย เอามันเอามันไอ้ปืนไฟก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย what the fuck ว่าไป ตบหน่อยดีเพื่อนตบหน่อย มาอ้อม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  เพื่อนไม่ดูดเอาเพื่อนดูดแล้วลืมไปว่ามัมมี่ตัวนี้ถ้าสมมติว่าโดนดูดใช่ไหมมันก็สามารถที่จะ ยิงได้นะครับ มันไม่เหมือนกับมัมมี่ตัวที่ผมเล่นเนี่ยไอเนี่ยมัมมี่ตัวดูดตัวเนี้ยนะครับมันไม่เหมือนกัน กับไอตัวที่มันมีผ้าคลุมหัวเมื่อกี้นะครับ เหลืออีก2คนนะครับไม่ทันแล้ว จบซะก่อนนะครับโอเคปล่อยให้คนชนะไป มาคราวนี้ก็ จะเป็นรอบสุดท้ายของคนแล้วนะครับ นะ เล่นไหนดี อยากเล่นเป็นคนน่ะไม่อยากเล่นเป็นมัมมี่ มา พร้อมลุยครับ ย่อ ผมว่าตรงนี้ต้องมีคนเป็นแน่เลย ผมว่านะ เป็นแบบเป็นเยอะด้วย แต่บางทีอาจจะเป็นผมเป็นก็ได้ วุ้ยเฮียเนี่ยกูว่าแล้ว what the fuck ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนดีกว่าไม่อยู่แล้ว มาครับมันมากันแล้วมันมากันแล้ว อันตรายครับอันตราย มันตบตรงนี้ไม่โดนหรอก แฮ่ เอาเฮ้ย เฮ้ยดีนะมีคนตั้งไอวอล ยิงมันแตกไป แล้วเพื่อนไปอยู่ด้านข้างทำไม เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายทันปะวะ เอาไม่ทันไอชิบหาย เฮียนี่ไงแตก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่ทันจริงเมื่อกี้ มา พอรู้อยู่รู้กันอยู่ครับรู้กันอยู่ครับดูดได้ไหม น่าจะดูดไม่ได้ หุยหุยหุยลุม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  เอาเลยกดตัว G ไม่ได้ด้วยนะครับโอเคไม่เป็นไรใช้ skill กับมนุษย์ฮีโร่ไม่ได้ ชุลมุนวุ่นวายมากครับตอนนี้ ลุมตบเอาตบไม่โดน ติดเสาติดเสาดิเอาดิเออนั่นแหละสวยได้เล่นกันต่อเรียบร้อย เจอมัมมี่ลุมไปดิ เออแล้วผมกดใช้ skill ไม่ได้ว่าเป็นไร อ๋อลืมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่ามันล็อกไอตัวมนุษย์ฮีโร่ไม่ได้เออผมก็ลืมเว้ย โอ้ยผมน่าจะเปลี่ยนปืนลองเนาะแม่งรู้สึกไรประโยชน์มากเลยไอธนู8ดาวตัวนี้นะครับ ใช้มีดฟันก็ช้าเหลือเกินนะครับ ถ้าโดนมัมมี่ตัวปาระเบิดมาคือรีบเลยอะ รีบฟันทิ้งเลยหรือไม่ก็ถ้ามันมีมัมมี่อยู่ใกล้ๆก็เอาปืนยิงแม่งเลย โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น แตกว่ะตรงนั้นแตกหมดเลย ผมจะยิงได้ปะเนี่ยยิงแม่งไปดิ โดนปะวะไปโดนอยู่โดนอยู่ ยิงแม่งอย่างนี้เลย กระสุนก็จะได้หมดเลยไว้ มันมีกล่องกระสุนดอกใกล้ๆพอดีเลย มายิงหน่อยเว้ย เอ้ยค้างเลยวะ มาอุ้ย ชิบหายยิงมันดิยิงมันดิ เอ้ยเฮ้ยกดยิงไม่ได้กูกดยิงไม่ได้เฮียเฮ้ยโอ้โหเพื่อน thank you โอ้ถ้าไม่ได้เพื่อนช่วยนี่ผมตายเนี่ยเมื่อกี้อะ thank you thank you แล้วทำไมกระสุนผมไม่เพิ่มวะ มันเป็นอะไร ทำไมกระสุนไม่เพิ่มแป๊บนึงขอวางกับดักวางระเบิดไปตรงนี้ก่อน วางนี่ก็แค่ตายแค่นั้นแหละนี่วางกับดักวางระเบิดไปด้วย หวังว่ามัมมี่จะไม่เห็น เฮ้ยเพื่อนยิงอะไรอ่ะ คนตรงนู้นแตกขอยิงหน่อยละกันอ้าวยิงไม่โดนนี่เลย เฮ้ยเวลาซูมมันในนี่ด้วยเหรอ เวลา ชาร์จเต็มมันซูมเข้าเลยทุกคนผมเพิ่งรู้เนี่ย เหมือนจะมีมัมมี่มายิง ไม่โดน มาผมรอเล่นเป็นมัมมี่อยู่ อะไรวะมนุษย์ฮีโร่อยู่ เอ้ยเป้านิ่งขอเป้านิ่งหน่อยดิจะยิงพลาดอีกแล้ว ข้างล่างนี้เหมือนมีนี่ไง เน้นๆเลย แอบไหนอีก นี่ไงแตกไปที่ ชาร์จเต็มนี่คือบอกเลยว่าแรงนะครับไปตรงนี้มีกับดักวางระเบิดเราอยู่นะครับต้องระวังนะครับโดนไม่ได้นะครับตายนะครับปิ้วเอานึกว่าจะโดนตัว มาเพื่อนเดี๋ยวปาระเบิดหมอกควันไว้เลยเอ้ยไม่ต้อง วางไว้ตรงไหนดีว่า ดักวางระเบิดวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ร้อยโง่ตัวไหนสักตัวมาติดกลับแล้วก็ตายไปซะ นี่มันยิงไม่โดน ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วแตกไปเด นะครับเราอยู่กัน3คนนะครับอีกคนนึงแม่งไปไหนไม่รู้เพื่อนกำลังมานะครับ มาเพื่อนช่วยอยู่ มา โอ้โหแตกเยอะมากชิบหาย ขอเป็นละกันมาผมได้เป็นมนุษย์ฮีโร่ครับผม มา มีใครจะเอากับผมเปล่าถามแค่นั้นแหละ นี่ไงอุ้ยติดมุมใช่ไหม เอาดินี่อะไรกดค้างเลยครับสเต็ปนี้ ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยจะตายจะตายจะตายไปก่อนไปก่อนครับไปก่อนครับ เลือดจะหมดนะครับ นี่ไงรู้นะรู้ว่าตามมาเฮ้ย นี่ต้องดูสเต็ปมีดสเต็ปมีดไปมันไม่ใช่มีดทองไอ้เหี้ย เอาดิมาไหมมาไหม นี่ไงแตกไป มาเหลือ4ตัวอ่ะจะอ๋ออันนี้ไงอันนี้ไงไม่โดน เราต้องระวังมันมีฮีโร่ไว้เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละเฮ้ยกูจะตาย มาครับมาครับมาครับ เอาลังเลดีนี่ไงแตกไป ป้าเหลือตัวไหนอีกเหลือ2ตัวหมดเวลาครับไม่ต้องละ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม